Samsung S4 ครับ มาเสนอเป็นตัวนอก 9 เป็น 9505 เปิดเครื่องละ 9505 อันตัวนี้มันจะไม่มีเมนูไทย โดยรวมเนี่ยขอบ เอี่ยมทุกจุดเลย มีจุด ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยก็ตรงตำแหน่งเดียวตรงนี้ครับ เนี่ยครับ นิดเดียว ครับผม ตัวนี้ไม่มีเมนูไทย มีเคสแถมให้หนึ่งอัน เดี๋ยวที่ชาร์จเดี๋ยวผมหาแถมให้อันนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมถอดรหัสแป๊บนึง ตัวนี้เป็น 4G LTE นี่ครับ เข้าเว็บเร็ว แล้ว CPU เป็น Snapdragon ไหนเอ่ยCPU Snapdragon เร็วกว่าตัวบ้านเราเยอะ เนี่ยเข้าเว็บ เดี๋ยวผมเทส เอาเป็นเว็บหมูหมูอย่าง OLX แล้วกัน เห็นไหมทุกอย่างเร็วหมด ครับผมนำเสนอแค่นี้ครับ ก็ของผมเป็น 4G dtac นะ ใครสนก็โทรมาตามเบอร์นี้ครับ ของอยู่ฝั่งโทรศัพท์อยู่ฝั่งธนนะครับคลองสานขอบคุณครับ